ในรูปมีในเครื่องมีเป็นร้อยเป็นพันรูป
กาบิ
แอมพาเก็ต
ลุง
เอาเลยใช่ไหมเถอะ
มาจ้าพร้อมแล้วจ้า มาสำหรับคนที่ ยังทำบอเสร็จ อ่านี่อันที่แล้วทำถึงนี่ใช่ไหมนี่ของ teacher แห้งแล้วเรียบร้อย
ของผมเพิ่งแช่ไปหนึ่งวันเองเถอะ
แม่
โอ้โหมันจะอยู่ทรงไหมน่ะถ้าสมมติว่ามันยังไม่แห้งอย่าเพิ่งเอาออกนะลูกดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน อ่า teacher จะเอาลูกบอลออกไอ้ลูกบอลออกจากไหมพรมและมาให้พิกกี้ทำนายกันว่าของ teacher มันจะเป็นทรงไหม นี่นะลูก
ไม่
teacher เนี่ยเว้นข้างล่างไว้เห็นปะเอาไว้ใส่หลอดไฟได้ teacher ก็ตัดไปเลยจ้ะ อืมอุ้ยมันวูบอยู่นะ
เชื่อของผมพันเยอะเกินเยอะพันเกือบหมดเลยอ่ะ
เป็นไรยิ่งพันยิ่งยิ่งเยอะยิ่งสวย นี่โอ้ยมันเป็นทรงอยู่นะเออเห็นปะล่ะ
ผมทำได้วันเนี้ยเยอะ
ได้ปะล่ะ
ของผมทำวันเนี้ย
นี่เป็นทรงแล้วเห็นไหม
สุดยอด
เห็นของ teacher ไหมอ่ะ
เห็นครับ
ครับเชื่อ
เห็นไหม สวยไหมของ teacher สวยปะ
เมื่อวานผมไม่นั่นแล้ว
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยล่ะค่ะโอเคต่อไปนะลูก
น่าจะคิด
เป็นการต่อไฟนะ สำหรับการต่อไฟ
ครับ
teacher แนะนำนะลูกให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยห้ามทำเองคนเดียวเด็ดขาดนะคะเพราะว่า teacher เนี่ยทำช็อตที่โรงเรียนมาแล้ว
เมื่อวานผม
ทำช็อตที่โรงเรียนมาแล้วอย่าอย่าหาว่า teacher ไม่เตือน teacher เตือนไว้ก่อนนะคะ
เมื่อวาน
นี่ของ teacher ของ teacher ทำเสร็จแล้วต่อเสร็จแล้วนี่เรียบร้อยไม่ช็อตแล้วแต่รอบแรกก็คือช็อต
ไมโครโฟนเหรอ teacher
ฮะ
มันคือไมโครโฟนเหรอ teacher
ไม่ใช่ไมโครโฟนหลอดไฟลูกหลอดไฟสีชมพูเห็นไหม เออเดี๋ยว teacher มีวิดีโอวิดีโอที่
มันสวยมาก
teacher อัดไว้เมื่อเช้าเนี่ยแหละ แล้วก็ดูกันนะเดี๋ยว teacher จะอธิบายไปด้วยแล้วก็หนูก็ฟังไปด้วยเดี๋ยวปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนจะเรียนไม่รู้เรื่องกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยวิดีโอไม่ได้เปิดไว้ด้วยสิ รอก่อนนะเปิดวิดีโอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเห็นรูป teacher
เชอผมต่อเสร็จแล้ว
ดีมากต่อเองเหรอลูกหรือว่าซื้อมาแบบ
ต่อเอง
สำเร็จรูป อุ้ยทำไมเก่งกันขนาดนั้นนะ
โทนี่สตาร์ก็บอก
อ่ะมา
โทนี่ก็ตาร์
ปิดไมค์ลูกอ่ะปิดไมค์ลูกปิดไมค์เดี๋ยว teacher จะให้ดูวิดีโอละ มา เอาเอาเดี๋ยวก่อนนะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะลูก
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
มันเงียบมากเลยเชอ
ไม่เป็นไร อ๋อเธอยังไม่ได้กดเปิดเสียงเลย
เราเปิดเสียง
อ่าเนี่ยลูกขั้นตอนแรกใช่ไหมคะ เราก็ต้องต้องปอก เอ่อปอกสายไฟก่อนเนาะปอกตามนี้เลยให้มันเห็นทองแดงที่มันอยู่ข้างในอย่าเพิ่งปอกเยอะนะลูกนี่ประมาณนี้เห็นไหมปอกเสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไป นี่อันนี้คือปลั๊กไฟตัวผู้นะลูกเขาเรียกว่าปลั๊กไฟตัวผู้เอาขันน็อตออก แล้วก็มันจะมีตัวล็อกน็อตอยู่ข้างหลังลูกพยายามอย่าทำให้หาย นี่เปิดมาเป็นแบบนี้ไส้ในจะเป็นแบบนี้นี่เห็นว่าอันนี้ไส้น็อตไอ้กลมๆเล็กๆนะห้ามหาย
ของผมมันเจอ
ต่อไป อ่าเอาน็อตตรงนี้ออก เอาน็อตตรงปลั๊กไฟออกนะลูก ไม่ได้ออกหมดนะก็คือขันให้มันหลวมเฉยๆแล้วก็เอาที่เราปอกปอกสายไฟเมื่อกี้ พันใส่เข้าไป อันนี้ก็คือค่อยๆเหลาสายยางเอ้ย ค่อยๆเหลาสายไฟออกเรื่อยๆนะลูก ไม่เนี่ยเห็นปะ teacher ก็จะเหลาออกเรื่อยๆแล้วก็หมุนหมุนล็อกล็อก หมุนล็อก น็อตให้มันแน่น ทำเสร็จแล้วหมุนหมุน อ่ะเห็นไหมเนี่ย teacher บ้าน teacher เพิ่งปอกสายไฟมาเมื่อกี้อ่ะต่อไปก็ปิดประกบได้เลย แบบนี้ให้มันสนิทนะแล้วก็ หมุนให้มันแน่น เนี่ยเห็นปะข้างหลังเออข้างหลังก็จะมีน็อตล็อกของมันอยู่นี่อันนี้ อ่าฝั่งนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อยต่อไปมาทำอีกฝั่งหนึ่งก็คือขั้วหลอดไฟนะลูก ตรงเนี้ยมันอันตรายมาก teacher อยากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ย แหย่ทองแดงเข้าไปลึกมากเกินไปเนี่ยแล้วมันไป พอเราใส่อะไรนะใส่หลอดไฟอย่างเงี้ย มันจะไปโดนกันแล้วก็เกิดช็อตนะลูก เมื่อเช้า teacher ทำแล้วก็คือเนี่ยว่า teacher ใส่ใส่ยาวมากแล้วมันก็เหมือนว่าข้างในอ่ะมันไปเจอกัน teacher ก็เลยเปลี่ยนขยับให้มันขึ้นมาหน่อย แต่ไหมลูกเอา <laughs> เอาทำไมทำไมทำกันแบบนี้ ตืดตืดถึงไหนแล้วอ่ะเนี่ยลูกก็คือพยายาม ไม่ให้มันทะลุขึ้นมา เห็นไหม ในในรูที่ teacher ชี้เนี่ย ห้ามให้มันห้ามให้ทองแดงมันเลยตรงนั้นมานะลูกถ้าเลยปุ๊บมันจะช็อตให้มันอยู่แค่แค่ในนั้นพออย่าให้มันเลยออกมาเยอะ อ่า นี่แล้วก็หมุนหลอดไฟเข้าไป ก็จะเรียบร้อย นี่จ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ง่ายไหม
แน่ใจว่าถ้าทำแบบนี้มันจะไม่เกิดการรั่ว
มันก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ครับพี่
เชื่อครับปลั๊กทำไงอ่ะ เธอคิดว่ามันจะไม่
อุ้ยอย่าเพิ่งทำนะลูกให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ก่อนอย่าเพิ่งทำคนเดียวเดี๋ยวไฟจะช็อตบ้าน
ใช่
เดี๋ยวไฟจะช็อตหนูนั่นแหละเดี๋ยว teacher จะส่งคลิปย้อนหลังให้ก็ได้เดี๋ยว
แนะนำ
teacher ส่งคลิปย้อนหลังให้เนาะแล้วก็ไปดู
เจอคะซื้อสำเร็จเลยไม่ได้หรอโอ้โอ้
ค่ะ ซื้อสำเร็จเลยได้ค่ะอันนี้คือ teacher อยากให้ให้เห็นเฉยๆว่าเออขั้นตอนมันทำแบบนี้ได้ได้ซื้อสำเร็จได้อุ้ยทำไมสายสั้นจังเลยลูกชัดใน
ของผมมันมีสายมาให้อยู่แล้วอะครับเธอ
สายสั้น อ๋อเหรอเออเออได้ได้ได้ถ้าอ่าถ้าสมมติว่าบ้านใครมันมีสายอยู่แล้วไม่เป็นไรลูกก็คือเรียนรู้กันไปเนาะก็คืออันนี้
แล้วก็ให้
teacher อยากให้หนูรู้ว่าเออการต่อสายไฟเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะแต่ถ้า
เรียนร้องไห้จริงนะ
นักเรียนคนไหนที่อยากทำเองอยากทำเองจริงๆต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะลงมือทำนะลูกห้ามทำเองเด็ดขาดขนาดเมื่อเช้า teacher ทำนะยังพลาดเลยยังยังช็อตเลยนะไฟดับไปห้องหนึ่งนะลูกที่โรงเรียนอย่าไปบอกใครนะ นะอย่าอย่าทำเองนะลูก อ่าต่อไปเราเรามาดูวิธีสอดหลอดไฟเข้าไปนะลูกนี่ของ teacher เป็นอย่างนี้ใช่ไหมมีรูข้างล่างตรงกลาง teacher เนี่ยจะเอาอันนี้สอดเข้าไปก่อนแบบหนึ่ง
มันดูและเก็บเลย
แต่ teacher ก็เห็นนะที่มันเป็นสายไฟเอ่อที่มันมีสวิตช์อะร้านยี่สิบบาทก็มีอันนั้นก็ได้ แล้วแต่สะดวก เออ นี่ teacher จะทำให้มันทะลุอย่างนี้นะลูก แทรกมันเข้ามา อ่ะเอาไปนะ อ่า
นึกออกแล้ว
นี่แล้วก็เอาออกมาดึงดึงสายขึ้นไป ดึงขึ้นไป สเต็มอยู่ถามพี่ตาลที่อันนี้ของหนู อยู่ห้องอนุบาลไง อยู่กับพี่ปิ่นหรือเปล่า อ่านี่ลูกหลอดไฟ teacher อยู่ข้างในเห็นไหมคะสวยงามมาก teacher ยังไม่เสียบปลั๊กนะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วถ้าบ้านแล้วถ้าหนูแบบเอออยากอยากเอาไปใช้งานจริงเนี้ย teacher แนะนำนะให้ให้คุณพ่อก็ได้หาไม้มาสามอันทำทำเป็นด้ามอย่างเงี้ยลูก นึกออก
เออ
แบบทำเป็นตัว C อ่ะเป็นแบบที่ตั้งโคมไฟอ่ะลูกแล้วก็เอาโคมไฟเนี่ยไปพันพันพัน โอ้ยไฟช็อตแล้วลูกฉัตรดนัยใจเย็นลูก
เจอ ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเชอ
ไม่เข้าใจเรื่อง
ไอ้ที่เชอบอกว่าให้เอาไม้สามอันมาทำอะไรต่อเนี่ยเชอ
อ๋อเดี๋ยว teacher จะวาดรูปให้ดู
ความรู้สึกเหมือนแบบว่ามันอยู่สูงๆอะประมาณนั้นเหรอชื่อแบบตั้งตั้งแล้วก็
วันนี้เราจะได้เห็น ทักษะการวาดรูปของเชอชนแล้ว
แต่ได้ตั้งได้ลูกเนี่ยที่มันเป็นแบบนี้ตั้งมาแล้วก็อย่างเงี้ย
ครับ
เห็นปะ
อ๋อมันเป็นอย่าง
แล้วก็เอา
โอเคครับพี่
นั้นนะครับ
โคมไฟแขวน
เชอร์พอ get ครับพี่เชอร์
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยลูก แล้วก็เอาโคมไฟแขวน ยังยังไม่เข้าใจอีก
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหม เออเออ ของหนูอันนี้ครบแล้วหนึ่งชุด เอา นี่ลูกแบบนี้ เห็นไหม
เราจะไปตั้งไว้ตรงไหนอะพี่เชอร์
แล้วแต่หนู
ตั้งไว้ตรงหน้าเตียงก็ได้อะโอ้
แต่แต่ของ teacher คือไม่คือไม่
หน้าคอมประมาณเนี้ยเหรอเชอร์
คือไม่ต้องทำก็ได้ไม่ต้องทำไม่ต้องทำที่ตั้งก็ได้ teacher แค่อยากอยากเห็นโคมไฟของหนูก็คือการส่งนะหนูเข้ากลุ่มป หก แล้วใช่ไหมลูกป หก การงานอาชีพหนูก็คือถือโคมไฟ เปิดไฟด้วยก็ได้แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ teacher ลงกลุ่มแค่นั้นถ่ายรูปมาแค่นั้นแต่สำหรับไม้ไม้ไม้ตัว
ผมไม่เคยผมยังไม่มีนะ
C ที่ teacher อธิบายเนี่ยก็คือ เอาแล้วถ้าของหนูมาล่ะ เออ แบบนี้นะลูกก็คือถ้าเขาแขวนเนี่ยมันก็จะ อ่ะ แล้วก็พูดต่อไม่ได้เลยจ้ะนี่นะลูกก็คือหนูไม่ต้องใส่ไม้ก็ได้ถ้าหนูอยากใช้งานจริงหนูจะไปใส่ก็ได้แล้วแต่ อ่ะก็คือสรุปก็คือแค่ถ่ายรูปโคมไฟแบบเปิดไฟมาให้ teacher ในกลุ่มแล้วก็ใส่ชื่อมาด้วย อ่ะมีใครสงสัยถามมาลูก
เออเชอผมส่งไปแล้วอะแต่ว่าเจาะไปนานแล้วมันแฟบผมก็เลยเจาะ แล้วมันไม่อยู่ด้วยอะมันนิ่มๆอะ
มันนิ่มเหรอลูก มันนิ่มเพราะหนูใส่น้ำน้ำในกาวเยอะหรือเปล่า
แทบจะไม่มีกาวเลยเชอ
เออแล้วหนูผสมน้ำเยอะทำไมนะลูก ผสมมันต้องแบบเออพอดีพอดีอ่ะ
อุ้ยไฟติดแล้ว
ผมผมเอากาวอย่างเดียวเลยเชอน้ำก็ไม่ผสมมีแต่กาวแต่มันน้อย
จริงเหรอแล้วทำไมมันไม่ติดอ่ะลูกปกติมันต้องติดนะเนี่ยของ teacher ก็ทำกันของ teacher ผสมน้ำด้วยนะเนี่ย
ไฟ
อ่ะ จบไปแล้วเรื่องเรื่องเรื่องโคมไฟ
เป็นนิ่มๆอย่างเงี้ยเชอ
เป็นแบบไหนลูก อ๋อ ไม่เป็นไร ถ้าสมมติว่ามันมาทำได้แค่นั้นไม่เป็นไร ก็คือใส่ใส่หลอดไฟแล้วก็ถ่ายรูปนะ เปิดไฟถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ teacher แค่นั้นอย่าลืมใส่ใส่ชื่อชื่อนามสกุลชั้นที่
เธอคะ
ใส่เสียงดังมากเลยลูก
เธอ
เรื่อง
ตั้ง
ได้ไหมคะ
คะ ว่าจากไหน ใครเรียก teacher
การเชียร์วิการอลิสค่ะ ยาก
เฮ้ยเสียงใครเสียงดังจังเลย ทีกวินทาลูกใช่ไหม ทีกวินทาบ้านเสียงดังนะลูก ใช่แล้วแหละ <laughs> ใช่แล้วแหละ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ไหน teacher ไม่เห็นใครเลย ไหน ไหนใครถามอ๋อได้ กันกันชยาใช่ไหมลูก ได้ลูก
ค่ะ
เนี่ยทีทีรัตก็เสร็จแล้วสวยงามมาก เนี่ยลูกก็คือ เปิดไฟล์แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ teacher อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ในรูปภาพด้วยนะคะ หรือใครอยากจะส่งแบบเอ้ยเป็นวิดีโอก็ได้วิดีโอสั้นๆแล้วแต่เลย ส่งรูปส่งวิดีโอได้แต่ต้องใส่ชื่อมาด้วยนะลูก
Teacher ครับผมส่งในไลน์ส่วนตัว
ครับ
teacher ได้ไหมอะที่ผมคุยกับ teacher teacher
เอาไม่ส่งในไลน์กลุ่มปปหกการงานอาชีพอะลูก
ก็ผมยังไม่มีอะ teacher ผมเข้ายังไงผมยังไม่รู้เลย
นี่ก็มันมีบาร์โค้ดอยู่ไง เดี๋ยว teacher ส่งให้ใหม่ก็ได้
ครับผม
โอเค อ่า teacher มีเกมโลกเกมสั้นๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีเกมให้ได้เล่นด้วยนะวันนี้
เล่นแค่กี่วิ
เกมสั้น
ผมมีเชอร์
เกมอะไรครับพี่
ผมไปขโมยที่จากประตูของบ้านอื่นมาเชอ
ๆโอ๊ย เดี๋ยวเขาจับนะลูก
นี่เชอ
เดี๋ยวโดนจับไม่ไม่ได้นะ
ผมไม่ซื้อมา ผมไม่ได้ซื้อมา
มาเรามาเล่นเกมกันดีกว่า พร้อมยังลูก แบ่งเป็นสองสองทีมเหมือนเดิม
ชายหญิงเชอะ
ยิง
ชายหญิงเหรอจะเอาชายหญิงเหรอพูด เอาชายหญิง
ก็ได้นะครับพี่
ห้องดีกว่ามั้งเอาห้องดีกว่า
หรือหกทับหนึ่งหกทับสอง
เอาหกทับหนึ่งหกทับสอง
ปิ้ว
teacher
เรื่องของเราตอบ
เออ หกทับหนึ่งหกทับสองดีกว่า
ก็ได้เชอะ
กันได้
มันรู้มันรู้อยู่
แล้วเกมอะไรอ่ะเชอะ
เราเคยเล่นกันแล้วแหละ เดี๋ยวก็รู้โอ้โห
ใช่ไอเกมที่เออมันแจ็คพอตตอนนั้นไหม teacher
อ่า
เออ
มา
นี่นะแบ่งแบ่งเป็นสองทีมนะลูกเกี่ยวกับงานช่างนี่แหละ
เอาที่
มัน โอ้ยมันจะมีรูปภาพให้หนูและหนูก็ตอบแบ่งเป็นหกทับหนึ่งและหกทับสองนะลูก
จริงจริง บอก
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมเล่นไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะคะ
ไม่พังพังแน่
ตามปิดไมค์ดิ อันนี้ตามอะไร
บ้านใครไม่พัง
อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มา ทีมหนึ่งทีมหนึ่งคือหกทับหนึ่งนะลูกทีมสองก็คือหกทับสองอ่าทีมหนึ่งเลือกเบอร์ไหนลูก
ประแจครับ
ฮะ พูดอะไร หกทับหนึ่ง
เลขสิบเขาเจอเขาเลขสิบ
หกทับหนึ่งเลขอะไรลูก
เบอร์ สิบเบอร์สิบ
สิบ
สิบสาม
สี่
สิบ
ใครก่อกวน teacher เนี่ย อ่ะ
เบอร์สิบ
กติกาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกติกานะ teacher จะฟังแค่เสียงแรกที่ teacher ได้ได้ยินอย่างเช่นอ่ะสมมติ teacher ให้หกทับหนึ่งเริ่มแล้วหกทับหนึ่งพูดเลขสามขึ้นมาคนแรก teacher ก็จะเปิดเลขสามเลยนะ
สิบห้า
โอ้ย
อ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามหกทับหนึ่งลูก
สิบครับ
สิบ สิบ
สิบเอ็ด อ่า ได้คะแนนลูกได้คะแนนห้าคะแนนไปฟรีๆไปเลยจ้า
แล้วเบา
ไม่ใช่ไม่ใช่คะแนนของเราคะแนนของทีมสองแต่เราติดลบ
อ่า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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต่อไปหกทับสองค่ะหกทับสองเลขอะไรลูก
จบแล้วเชอจบแล้ว
คนทุกคนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลือกเลข
เลขสี่ค่ะ
กันก่อน ชัยยา
อะไรอ่ะ
ชัยยาเมื่อกี้เราอุตส่าห์จะให้พอวางแผนอ่ะ อันนี้
อ่าลูก รู้จักไหมในรูปคืออะไรจงบอกชื่อในรูปคือเครื่องมือชนิดใดลูก
คืออะไรครับ
รู้จักไหม
เชื่อผมมองไม่เห็น มันเล็กเกินไป
ไม่เห็น
เล็ก
ไข่ควง
อ่ะ
แกะสลัก
น่าจะไม่รู้จักกันนะ
ไขควง
ถ้าตอบถ้าตอบ
หมดครับ
teacher ก็ให้อ่ะอันนี้นักเรียนคิดว่ามันใช้กับงานประเภทอะไรลูก
เชอคำไม่ปิดไมค์เนี่ย
เชอร์มันเป็นที่ตะไบเหล็กอะเชอร์
เชอร์ผมไม่ได้ยินอะไรเลยเชอร์
เออ
เสียงเปิด
ชัยชัยวิวัฒน์ลูกชัยวิวัฒน์
เสียงไมค์มาจากทามเปล่า
ครับ
ชัยวิวัฒน์เสียงดังดัง
อ่ะเสียงไมค์ทามจะเป็นแบบเนี้ย
อ่าลูก อันนี้
นโมปิดไม้นโมของนโมนั่นแหละ อ่านั่นแหละจบละ
ถ้าตอบเข้าเข้าข่าย teacher ก็ให้เนาะอ่ะอันนี้ใช้กับงานอะไรลูกงานงาน
งานสลักครับ
อะไรบ้าง
มันสลักครับเนี่ย
สลักอะไรลูก สลัก
สลักพวกสลักไม้อะไรเงี้ย
สลักไม้
สลักไม้เหรอถูกไหม
ขูดขูดเฉย
อ่าถูกต้องสิ่วลูกสิ่วเขาเอาไว้แกะสลักไม้ถูกต้อง teacher ให้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสิ่วนะ แกะเอาไว้แกะสลักไม้งานไม้อะไรพวกนี้แหละ
ๆถ้าต่อไปห้องสองต้องต้องมาประชุมกันก่อนนะที่ก่อนเลือกอ่ะ
โค เอ
โอเคเราไม่กวนแล้ว
อ
ให้ประชุมเลย
อ่ะต่อไปหกทับหนึ่งค่ะหกทับหนึ่งเลขอะไร
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ
เจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เจ็ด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 
อ่า จงบอกชื่อเลยลูกเครื่องมืออะไรลูก
ครับครีมครีม
ครีมด้วยครีม
ครบแล้ว
ครีม
ที่เรียกมาจากไหน
มันนี่ลามันนี่ลาไอ
มันคือครีมครับเจอ
ครบยังครบแล้ว
ใช่ไอแอมครีมครีม
ไอ้อะไรนะ
ครีม
ครีมอันนี้เขาไว้ตัดอะไรลูก
สายไฟ
ตัดสายไฟเหรอ
ก็ได้เจอ
กันไกลตัดหนังเชอ
เอาเอาตอบดีๆ สรุปมันคืออะไรลูก
ครีมครับเจอครีม
ครีมไหม
ครีมอะไรไม่ใช่ครี
ถูกต้องครีมมันคือครีมตัดครีมตัดลวด
ให้ตีเสมอแล้วตีเสมอแล้ว
อ่ะต่อไปลูกหกกับสอง
คนลองคิดไอเชอร์อันนี้ขอประชุมกันก่อนนะครับเชอร์
ได้
ห้องสองทุกคนลองคิดเลขสักสามเลขดูใครจะเอาเลขอะไรลงมาโหวตกันก่อน
แล้วว่าเลขสิบหกด้วยหกทับหนึ่งครับ
สิบ
นี่ใครเลือกเลขสิบหกบ้าง
โอ้ยาเราเลขสิบหก
เราคิดว่าเราคิดว่าเลขเก้าชยา
แปด
เขาบอกว่าสิบหกนำโชค
เลขแปดน้ำโชคเลขแปด
เอาสิบหกเลยเชอร์เอาสิบหกเลย
ขอให้โดนลดคะแนนเถอะ
อ่ะอันนี้อะไรลูก
ไข่ควง
ครับ
ไข่ควง
ควงครับ
ไขควงค่ะ
ไขควง ถูกต้อง เอาไป ต่อไปหกทับหนึ่งค่ะ
แปดครับ
ดูไม่ออก
แปดแปด
แปดเอาเด้อแปด
อันนี้เครื่องอะไรลูก
โอ้ยเชียร์
ผมเคยบอกอยู่เยอะมันจำไม่ได้อ่ะ
ไม่บอกไม่ต้องบอกชื่อจริงมันก็ได้บอกแค่ว่าเออใช้ทำอะไร ใช้ทำอะไร
ตัดเหล็กเจอตัดเหล็ก มันใช้ตัดเหล็ก
ตัดเหล็กเหรอ
ตะเล็กมาเชิญตะเล็กใช่ปะ
ตัดไม้ครับเยอะ
อ่าถูกถูกต้องลูกมันคือเลื่อยเลื่อยอะไรนะเลื่อยวงเดือน
ให้นำเร็ว
ชื่อเพราะมากเลยนะ
นำเร็ว
มันมันเอาไว้ตัดลวดลูกเคยเห็นในร้านที่เขาขายงานก่อสร้างเนี่ยเขาจะมีเครื่องแบบนี้เอาไว้ตัดลวดเนาะถูกต้อง
ไม่เจอบา
ต่อไปค่ะต่อไปค่ะ เออ
เลขอะไรบ้างให้ใช้ย่าให้ใช้ย่าเลือก
ให้เราให้เราเลือกอีกแล้วเหรอ
ให้เลือก
เลือกเลยเลือกเลยไม่เป็นไร
เร็วๆทุกคนเชื่อใช้ย่าตอนนี้
หาเพื่อนปรึกษาเพื่อนก่อนไหม
ไทยยาไปตอบถูก
ใช้ย่าบ้าง
ตอนที่เพื่อนบอกให้ประชุมไม่ประชุม ตอนที่เพื่อนเชื่อใจไม่เชื่อใจกัน
เอาเลขอะไรลูกหกสอง
ใจกี่เลย
เออ
หยิบมาสักตัวหนึ่งมาใช้
สิบสอง
สิบสองโอเค อุ๊ย ได้คะแนนไปสิบห้าคะแนนนะลูก
นี่
ไม่ต้องตอบได้คะแนนไปเลย
นี่แหละ ความเชื่อใจ
เอาไปหกคำหนึ่งค่ะหกคำหนึ่ง
สามครับ
สิบสาม
Number one ครับ number one เยอะ
อ่านี่อะไรลูก
ทีมครับ ตอบมั่วๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไว้ตัดอะไรรู้ไหม
ตัดลวด
ถูกไหมนะ teacher ก็ไม่รู้จักอ่ะเนี่ย ถูกต้องคีมแต่ว่า อันนี้คือคีมปลอกสายไฟ แต่ต่อมาคีม teacher ก็ให้ไปต่อไปหกคำสองลูก
นำแล้วที่บ้านในฟรีใช่ไหม
เมฆเมฆเลือกเลยเมฆอันนี้ให้เรามอบให้เมฆเลือก
สิบสี่ก็ได้สิบสี่ครับ
สิบสี่อ่า อันนี้เครื่องอะไร
โอ้
เคยเห็น
บอกมาบอกมาก็ได้ว่าใช้สำหรับทำอะไร ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ลูก
เหล็กครับเชอ
ตัดเหล็กมาครับ teacher ตัดเหล็กครับ
อะไรนะ
ที่ขัดหรือเปล่าเชื่อ
คือเครื่องขัด
เครื่องขัด
เครื่องขัดเหรอ
ไม่
ไม่ใช่มันมีมีด
ขัดอะไรอ่ะลูก
เอาไว้ขัด
หนู ลูกหนู
ลูกหนูเหรอ
หนูเหล็กมั้งเจอให้มันเรียบขึ้น
ลูกหนูเหรออ่ะถูกไหมถูกจ้าลูก ลูกหมู ลูกหมู เออ มันคือเครื่องเจียลูกเครื่องเจียเครื่องขัดนั่นแหละถูกต้อง
เชอผมได้แล้ว
Number one ครับ
อ่ะต่อไปหกทับหนึ่ง
Number one Number one ครับ Number one
จะได้เป็นผู้ช่วย
วันเลยเหรอ
หกอ่าจงบอกชื่อในรูปคือเครื่องมือชนิดใดลูก
ครีมมีแล้วเจอครีม
ทีม
ครีมใช่ไหม
อยากบอก แต่เอาจริงก็รู้
ถูก ต้อง อันนี้คือครีมล็อกครีมมันมีหลายแบบนะลูก อันนี้คือครีมล็อก
เจอเจอเจอหกทับหนึ่ง
ถูกต้อง
ผมเอาไว้ใช้เล่นอะเยอะครีมแล้วก็ผมเล่นอย่างเดียวเยอะผมไม่ทำอะไรอะ
อ่าต่อไปหกทับสองลู
เอยเอยเอยเลือก
ก
เอยเลือก ให้เอยเลือกมั่งเอยเงียบมานานแล้ว
เปิดโอกาสให้เป็นคนเลือก
สิบค่ะ
สิบนะ อันนี้ อันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายนะลูก เพราะมันใกล้จะหมดเวลาแล้วน่าจะไม่ทัน อันนี้ข้อสุดท้าย ปึ๊บอันนี้คืออะไรคะ
ต้องตอบ ต้องตอบโอ้โหยิ่งง่ายเลยเยอะง่ายมาก
เลื่อยครับ
เลื่อยตัด
เลื่อยใช่ไหมถูกต้อง
เฮ้ยเราเฮ้ยเรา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 ชนะไหมนะเราชนะไหมนะเราชนะไหมนะ
จ้า อ่ะยังเหลือเวลาเอาหกหกทับหนึ่งลูกหกทับหนึ่ง
สิบสาม
เก้าเก้า
หนึ่งครับหนึ่งอ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ค้อนค้อน
ค้อน
เชอ
ถูกต้องต่อไปหกทับสองหกทับสอง
เลขเก้ากันเชอ
เก้าเก้าเก้า
อันนี้อะไรลูก
นี่ตะไบครับตะไบ
ตะไบไบผงครับพี่เชอร์
ถูกต้อง
สบายเหลือ
ปูนของแอตติด
หมดเวลาแล้วทีมไหนชนะลูก
ห้าห้า
อ่ะก็ได้อีกนิดนึงก็ได้ อุ้ยแม่เหล็กแม่เหล็กห้าพอยลูก เอาของเขามาห้าคะแนนอ่ะต่อไปทีมสองหกทับสอง
เอาเลข ใครเลือกอะไรดีหนึ่ง
ผมเรา
อ่ะสิบห้า
ครับ
ห้าสิบห้า
สิบห้า
ห้า
อันนี้อะไรลูก
ตลับเมตรครับ
ตลับเมตร
ตลับเมตรครับ
ถูกต้องอ่ะต่อไปหกทับหนึ่ง
สองสองสอง
สองวันครับเยอะนัมเบอร์วัน
นี่อะไรลูก
เออไขควงไขควงไม่ใช่
แจครับ
ปาแจเหรอ
แตงเจ้าแตง
ถูกต้องอ้าว
เอ
หกทับสองลูก อะไรเนี่ย
ครีม
ครีมใช่
ครับพี่เชอร์
ครีมถูกต้องครีมปากแหลม อ่ะ
ปักหลัน
สุดทีม
หกทับสองชนะลูกตบมือ
เฮ้ยชนะ
หกทับสองชนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ
ไปไปออกออกไปละยากไปเยอะไปแล้ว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 
อ่า เรียบร้อยนะ แล้วก็อย่าลืมส่งส่งงานให้ teacher นะลูก
ระดับเก้าสิบ
อย่าเพิ่ง อย่าลืมส่งงานให้ teacher นะลูก
ครับครับสวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอครับสวัสดีค
สวัสดีครับพี่เชอร์สวัสดีครับผม
รับ
สวัสดีค่ะ
ผมไม่ได้ไหมเยอะ What the fuck เยอะ